สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังหาน้องกบตัวนี้อยู่นะคะ ลูกค้าต้องรีบเข้ามาจับมาจองแล้วนะคะ เพราะของเรามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะจุกถือว่ารองรับมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งบอกด้วยนะคะ วิธีการพับเบาะนะคะ จะมี normal sport แล้วก็ eco นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอรบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะจะมีรถ SUV นะคะที่ดีไซน์นะคะ ค่อนข้างที่จะฉีกกฎไปมากๆเลยนะคะ กับน้องกบคันนี้ค่ะ Nissan Juke นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1.6 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว V ปี 2014 ค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังหาน้องกบตัวนี้อยู่นะคะ ลูกค้าต้องรีบเข้ามาจับมาจองแล้วนะคะ เพราะของเรามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ในส่วนของความสวยของน้องนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะมีไฟหน้ามาให้นะคะ ในส่วนของด้านบนแล้วก็ตรงกลางนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ กระจังหน้าสวยๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบชมนี้อยู่ค่ะตามหาอยู่นะคะ ลูกค้าต้องรีบเข้ามาชมแล้วนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าจะได้ยาง Bridgestone ไปเลยนะคะยางใหม่เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยโดดเด่นเลยนะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะในส่วนของไฟเลี้ยวตัวนี้จะอยู่ในส่วนของด้านข้างตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายของคุณลูกค้าขึ้นมาอีกนะคะ ลูกค้าเป็นระบบ Smart Keyless นะคะ เวลาที่คุณลูกค้าถือสัมภาระมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะกุญแจลูกค้าอยู่ในรัศมีนะคะ สามารถปลดล็อกได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านบนนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สลักจุกตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้กันถึง 2 จุดเลยนะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าจุกถือว่ารองรับมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งบอกด้วยนะคะ วิธีการพับเบาะนะคะ เบาะสามารถพับแยกได้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถถ้าลูกค้ามา 2 ท่านนะคะ สามารถนั่งด้านหลังได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีของมาก็สามารถพับเบาะไปได้นะคะ แล้วก็จะมีไฟด้านหลังมาให้กันด้วยนะคะ ในส่วนของเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงคันนี้ยังอยู่ครบนะคะ ด้านนอกว่าสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ในส่วนของด้านในนะคะให้ดูก่อนเลยนะคะ Juke จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง Juke เลย ก็จะตัดด้วยสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจะได้รีโมทแบบนี้ไปนะคะ แล้วก็เป็นระบบ push start นะคะ ขออนุญาตสตาร์ทนะคะลูกค้า ในส่วนของคันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็ควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบ touch screen มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่โดดเด่นไปกว่านั้นเลยนะคะ ที่รุ่นอื่นแบรนด์อื่นไม่มีให้นะคะ ลูกค้าตัวนี้สามารถเป็นแอร์แบบ auto นะคะดิจิตอลนะคะ แล้วก็จะมีD mode นะคะลูกค้าแล้วก็เป็นโหมดควบคุมนะคะ จะมี normal sport แล้วก็ eco นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แบรนด์อื่นคือไม่มีมาให้นะคะ แต่ Juke นะคะใส่ใจนะคะ เพิ่มรายละเอียดมาให้กับการขับขี่ของคุณลูกค้านะคะ ในส่วนของคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของเกียร์ตัวนี้ก็จะคุมโทนด้วยสีแดงมาให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้ 2 ช่องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเบาะนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็จะปักด้วย Juke นะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังที่มีสีแดงนะคะ เดินด้ายสีแดงนะคะ มีรูระบายอากาศด้วยนะคะ ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะคะ ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูในส่วนของด้านหลังนะคะ เรามาดูระบบความปลอดภัยให้นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้นะคะแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วจะมีกล้องหลังมาให้ค่ะลูกค้า ตัวนี้จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ เวลาที่เราขับขี่นะคะ จะมีสัญญาณคอยเตือนอยู่นะคะ ลูกค้า ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับใครได้ Juke ไปนะคะเดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของด้านหลังค่ะว่านั่งสบายหรือเปล่านะคะ มาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีแดงเหมือนกับผู้โดยสารตอนหน้าเลยนะคะ และที่จะบอกนะคะว่า Juke ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในส่วนของเรื่องการตกแต่งนะคะ ตัวนี้ก็จะมีนะคะสีแดงตัดมาให้รอบคันเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบสีแดงนะคะ ลูกค้าคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคาสินสอดเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้รถ SUV ไปนะคะ ในราคา 389,000 บาทนะคะ ย้ำอีกสักหนึ่งรอบนะคะ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้ Nissan Juke ไปขับสวยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำต้องขอฝากเจ้า Nissan Juke ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะ จะสำนักงานใหญ่อยู่ที่เพชรบุรี แล้วก็หัวหิน แล้วก็ชะอำแล้วก็สาขาราชบุรีนะคะ ลูกค้าใกล้ที่สาขาไหนนะคะ สามารถเข้าไปชมรถกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ